กินข้าวหรือยัง กำลังเฮ็ดหยังน้ออ้ายสวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะพามาดูบรรยากาศการจัดโครงการ MSU ลูกอีสาน Chef's Table ที่จัดโดยสำนักศึกษาทั่วไป คณะการท่องเที่ยวและการโรงแรม กองส่งเสริมการวิจัยและบริการวิชาการของมหาวิทยาลัยมหาสารคามค่ะ ซึ่งโครงการจัดไปแล้วนะคะ ตั้งแต่วันที่ สี่ ถึงวันที่ ห้า มิถุนายนที่ผ่านมา โดยวันแรกน้องๆ จะได้เรียนการจัดจานจากเชฟ นอกจากนี้ยังได้เรียนรู้การสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับอาหารอีสาน จากจานละร้อยเป็นจานละพันพ่อแม่พี่น้อง นอกจากนี้เชฟยังทำอาหารให้ดูด้วย เพื่อนเฮ็ดอะไรไหมส้มตำแต่ว่าบ่คือบ่คือส้มตำแต่ว่าการเข้าไปแล้วเป็นส้มตำอีหลีเด้แซ่บลืมบอกลืมบอกเชฟเพิ่นชื่อเชฟหนุ่มกับเชฟเอิญเพิ่นมาจากร้านอาหารชื่อดังเป็นร้าน fine dining อยู่อุดรชื่อร้านว่าซามวยแอนซันผู้ใดอยากซิมลองเบิ่งนั่นไปเบิ่งเด้ออยู่อุดรนั่นร้านเพิ่นดังอีหลีมาบาดนี้เชฟเพิ่นสอนแล้วก็พากันเอามาใส่แน่นอนว่าน้องๆต้องแข่งค่ะ โจทย์นั่นคืออีหยังไปหลายบ่ได้เลย มหาสารคามต้องคิดพ้อเนื้องัวจากพากันเฮ็ดหยังแหน่อยู่ในห้องครัวนั่นหอม แต่ว่างงว่าน้องสิเฮ็ดหยังแต่ว่าพอเฮ็ดออกมาแล้วๆนั่นป๊าดมีแต่ผู้เฮ็ดกับข้าวเก่งๆพุ่นน่ะจักฟักเนื้อจักสับจักอีหยังแหน่จักคั่นจักโอต้มแจ่วฮ้อนก็มีลาบก็มีพ่อแม่พี่น้อง โอจีพุ่นน่ะจี โอ้แซ่บอีหลี โจทย์รอบบ่ายแห้งคัก ให้อันโจทย์ได้หน่อยว่าไทยสารคามว่าซั่นแต่ละคนนั่นบุ้ยคิดโจทย์อีหยังนั่น Fire no water ไปจังซั่นสารคามน้ำบ่ต้อง ดาวมีไว้เบิงอีเกิงมีไว้กินก็มีจักแปลว่าหยังแต่ว่าแซ่บสู่คนมาเบิงเด็กหน่อยมมสเก่งอีหลีเด้มาเบิงเด็กหน่อยเพิ่นแต่งจานบื้อเด็กหน่อยมมสเพิ่นใส่ความรู้ที่ได้มาจากเชฟแต่มาแต่งจานงามอีหลีเด้พุ่นน่ะว่าแม่นจานละพันนี่เด้อเด็กหน่อยอั่นแข่งแล้วแต่ละรอบเชฟเพิ่นก็สิให้คำแนะนำเพิ่นก็สิซิมบัดนี้เพิ่นก็ให้คะแนนบัดนี้โอ้ยเด็กหน่อยได้รางวัลสำหรับปีนี้นะมันแข่งจบไปแล้วปีหน้านั่นคันบ่ทันนั่นปีหน้าเอาใหม่เด้อพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องปีหน้า